คุณเป็นคนหนึ่งใช่ไหมที่กำลังมองหาที่นอนสำหรับเตียงสองชั้นที่ทั้งนุ่ม แน่น เด้ง และพอดีเป๊ะกับเตียงของคุณอยู่หรือเปล่า เราขอแนะนำที่นอนยางพาราสั่งตัดตามขนาดและรูปทรงที่คุณต้องการได้ทุกแบบ ไม่ว่าคุณจะใช้เตียงในห้องนอน เด็ก หอพัก โฮเทล รีสอร์ท หรือบ้านพักทั่วไป เราสามารถผลิตที่นอนให้เข้าพอดีกับเตียงทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นขนาดมาตรฐานหรือขนาดพิเศษ ที่นอนยางพาราของเราโดดเด่นด้วยความยืดหยุ่นสูง รองรับสรีระได้ดีเยี่ยม ลดแรงกดทับ ทำให้นอนสบายไม่ปวดหลัง แม้ต้องนอนบนเตียงชั้นบนทั้งคืน และยางพารายังช่วยป้องกันไรฝุ่นเชื้อรา และไม่กักเก็บความชื้น เหมาะสำหรับคนแพ้ง่าย เด็กเล็ก หรือผู้ที่ต้องการที่นอนที่ปลอดภัยจริงๆ คุณยังสามารถเลือกปลอกผ้าได้หลายแบบ ทั้งผ้าฝ้าย ผ้าคอตตอนระบายอากาศได้ดี ผ้ากำมะหยี่นุ่มหรู หรือจะเป็นปลอกหนัง PVC และ PU ที่ทำความสะอาดง่าย ทนทาน ทุกรุ่นมีซิปถอดซักได้ และมีหลากหลายให้เลือกตามสไตล์ห้องคุณ เตียงสองชั้นหลายแบบมีขนาดไม่มาตรฐานไม่ต้องกังวลอีกต่อไป เราสั่งตัดได้ตามไซส์จริงของคุณ พอดีเป๊ะไม่มีช่องว่าง สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางไลน์นี้ ขอบคุณมากค่ะ